คือปู่เจ้าสมิงพราย ไว้เรานะมีลูกสักคนหนึ่ง และก็คำที่เราได้อธิษฐานนั้น ก็บันดาลเกิดมาขึ้นจริงๆ คือตัวฉันนั้นได้ตั้งท้อง แล้วก็ได้คลอดลูกคนนี้ขึ้นมาชื่อว่าแสง แต่พี่บรรจบยังจำได้ไหมล่ะ ว่าคืนที่เข้าฝัน คืนที่ปู่เจ้าสมิงพรายมาเข้าขวัญเรา ว่าเมื่อลูกครบบวชเมื่อไหร่ ก็จะต้องมาเอาชีวิตลูกของเรากลับคืนไป น้องนี่ไม่สบายใจเลย
เธออย่าไปคิดอะไรให้มันมาก ปล่อยเป็นไปตามกรรมเถอะ ถ้ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆถ้าเมื่อลูกของเราครบบวชวันไหน ลูกของเราต้องการที่จะบวชวันไหน วันนั้น ก็แสดงว่าเราทั้งสองคน
ไม่ฉันไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้น คุณไม่รู้หรอกว่าหัวของผู้เป็นแม่นั้น มันเป็นอย่างไร ฉันรักลูกฉันไม่ยอมให้ลูกจากไปหรอก
ไม่ ฉันก็เหมือนกัน ฉันไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานฉันก็รักลูกของฉันเหมือนกัน นี่ลูกของเราเขาไปไหนเนี่ย พ่อครับแม่ครับ
อ๋อแม่อยู่ทางนี้จ้ะลูก มาเร็ว
สวัสดีครับพ่อสวัสดีลูกสวัสดีครับแม่
สวัสดีลูก
จะไปไหนเหรอลูก อ๋อเปล่าครับพ่อผมไม่ได้ไปไหนครับ วันนี้ก็ล้างหน้าล้างตากินข้าวกินปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมาต้องการที่จะพบพ่อพบแม่ผมมีข่าวดีที่จะมาบอกพ่อครับ ข่าวดีอะไรล่ะลูก
ข่าวดีอะไรเหรอลูก มีเรื่องอะไรที่แม่ต้องดีใจด้วย
แม่ต้องดีใจอยู่แล้ว ผมรู้พ่อก็ต้องดีใจด้วย นั่นน่ะสิมันเรื่องอะไรลูก พ่อครับแม่ครับ เมื่อคืนผมนอนคิดทั้งคืนแทบจะไม่หลับ เป็นอะไรไปอะลูก ก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกครับ ผมโตแล้วผมรับผิดชอบหน้าที่ของผมได้แล้ว แต่ก่อนที่ผมจะมีเหย้ามีเรือนนั้น ผมมีเรื่องหนึ่งที่จะบอกให้พ่อให้แม่ได้ทราบ
แล้วมันเรื่องอะไรล่ะลูก
คืออย่างนี้ครับแม่ ผมอยากจะบวชให้แม่
ฮะอะไรกันนะลูก
ทำไมล่ะแม่แม่ดีใจมากเลย
เปล่าเปล่าจ้ะ
อ๋อเธอจะบวชเหรอลูก ครับพ่อ ก็ผมเป็นลูกพ่อผมเป็นผู้ชาย ผมเกิดมาผมก็จะต้องบวชให้พ่อสิครับจริงไหมครับพ่อหน้าที่ของลูกผู้ชายคือจะต้องบวชให้พ่อแม่ก่อน ไอเรื่องนั้นนะมันถูกอะลูกนะ แต่ ถ้าพ่อคิดว่าเอาอย่างนี้ดีไหมล่ะ เอายังไงล่ะครับพ่อเดี๋ยวก่อนที่เธอจะบวช แต่เพราะว่ายังก่อนนะลูกนะค่อยบวชก่อน อ้าวทำไมล่ะพ่อ พ่อไม่ให้ผมบวชมันด้วยเหตุผลอะไรเหรอครับ
คืออย่างนี้ลูกไม่ใช่ว่าแม่จะไม่ให้เธอบวช แต่เดี๋ยวก่อนสิมันยังไม่ถึงเวลานะลูก
แต่ผมว่าถึงเวลาแล้วนะครับแม่ นี่ถ้าผมไม่ได้บวชให้แม่ในตอนนี้ก็ไม่รู้ ตอนไหนผมจะได้บวชอีก แม่ครับพ่อครับให้ผมบวชเถอะนะครับ พ่อคือว่าลูก จะทำยังไงดีล่ะจัน
ก็ไม่ให้ลูกบวชสิ จะทำอย่างไรล่ะ ก็บอกลูกไปสิ ว่าพ่อแม่ยังไม่พร้อม ถ้าพร้อมวันไหนแล้วจะให้ลูกบวชวันนั้น
แล้วก็จะเชื่อเราเหรอ
ก็ทำไมเขาไม่เชื่อลูกของเราก็เป็นคนดี ก็เชื่อฟังพ่อแม่ทุกอย่างเลย บอกเขาไปเถอะ
เอาตกลง อย่างนี้ก็แล้วกันนะลูกนะ พ่อคิดว่าเรื่องบวชนี้เราเว้นไว้สักระยะหนึ่ง ทำไมต้องเว้นด้วยล่ะครับพ่อ พ่อคิดว่าพ่อไม่พร้อมอะไรนะพ่อ นี่พ่อคิดว่ายังไม่พร้อมอีกเหรอครับ สมบัติพัสถานนี่เรากินชาตินี้ทั้งชาติก็คงไม่หมดแล้ว และแค่ผมไปบวชแค่นี้ มันไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรมากมายหรอกครับพ่อ ผมไม่จำเป็นที่จะเอาเงินของพ่อของแม่มาเบียดเบียนเลยหรอกครับ ขอให้ผมเข้าวัดโกนหัวบวชแค่นั้นก็พอใจแล้วครับพ่อ ไม่ได้นะลูกนะเธอทำอย่างนั้นไม่ได้ เธอจะไปบวชไม่ได้เข้าใจไหม
นั่นน่ะสิลูกเธอต้องเชื่อฟังพ่อเชื่อฟังแม่นะลูกนะบวชไม่ได้เข้าใจไหม นะ รออีกสักระยะหนึ่งแล้วแม่จะให้เธอบวช
ทำไมเหรอแม่ ผมอุตส่าห์ทำ ตนให้เป็นคนดีแล้วนี่แม่ไม่ชอบอย่างนั้นเหรอครับแม่
เปล่าหรอกแม่ไม่ได้ว่าอะไรลูกของแม่น่ะเป็นคนดีแม่รู้ รอไว้อีกสักระยะหนึ่งนะแล้วค่อยบวช นะจ๊ะคนดีของแม่ นะจ๊ะ
ไม่รู้จะบอกยังไงดี พ่อน่าจะเข้าใจผมแม่น่าจะเข้าใจผมผมก็ไม่ใช่คนพาลไม่ใช่คนเกกาเกเรที่ไหน นี่ผมบวชให้พ่อให้แม่ พ่อยังไม่ยอมให้ผมบวชอย่างนั้นเลย ไม่ใช่ไม่ให้เธอบวชแต่ให้เธอบวชแต่รออีกสักระยะหนึ่งเข้าใจไหมล่ะ
อย่าขึ้นเสียงกับลูกสิเดี๋ยวลูกไม่สบายใจ
ก็พูดให้รู้เรื่องบ้างสิ เธอนั้นเป็นลูกพ่อพ่อให้บวชก็ต้องบวชพ่อไม่ให้บวชก็คือไม่บวช อย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ เหตุผลของพ่อคือพ่อไม่ให้ผมบวช พ่อไม่ให้ไอ้แสงลูกของพ่อคนนี้บวชใช่ไหมครับถูกแล้วพ่อไม่ให้เธอบวช
ถ้าพ่อไม่ให้ผมบวช
ดี เมื่อไอ้แสงคนนี้มันเป็นคนดีไม่ได้ ก็ขอเป็นคนเลวพ่อแม่ผมลาก่อนครับ ฮะ แสง
เห็นไหม เห็นไหม สักวันหนึ่ง ก็วันนั้นคงมาถึงแล้ว
เธอไม่ต้องร้องไห้หรอก ฉันรู้ฉันเข้าใจดี ที่เราไม่ยอมให้ลูกบวช ก็เพราะว่า ปู่เจ้าสมิงพราย ปู่เจ้าอันศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคยไปขอลูกไว้ เขาบอกว่าถ้าลูกครบบวชวันไหนลูกต้องการที่จะบวชวันไหนเขาจะมาเอาชีวิตลูกของเราคืนไปเราทำในเหตุผลที่ถูกต้องแล้ว
ใช่ เราไม่ให้ลูกของเราบวช
ถูกต้อง ยังไงเดี๋ยวเธอไม่ต้องตกใจกลัวเขาหรอกเขาไม่ได้ไปไหนหรอก ก็อยู่แถวๆนี้แหละ ลูกเราก็เป็นคนดี เขาอารมณ์ชั่ววูบ ชั่วยามแค่นั้นเดี๋ยวเขาก็กลับมาเธอไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอก
แต่ฉันเป็นห่วงลูก แล้วถ้าหากว่าลูก ไปในทำในสิ่งที่ไม่ดี
เธออย่าไปคิดเรื่องนั้นให้มาก
มัน ไม่รู้ฉันจะทำยังไง ฉันทำจิตใจลำบากเหลือเกิน แม่รักลูกคงไม่ผิด หน่วยนากิจเสีย แม่รักลูกคงไม่ผิดนี่กิจเสียหายแม่งามไว้ก็เพราะรัก แล้วรักลูกนักหนา จะไม่ให้ใครนำมาปรากนี้จากบิดา ไปจนกว่าจีบไว้ หนุ่ยหน้าแม่ตายไป ลูกรักแม่แม่ก็รู้นี่อยู่ว่ารัก สุดจากน้ำจิต หนุ่ยนากิจจะไหน ไม่รู้ว่าแม่จะอธิบายหนุ่ยนาได้อย่างไร พอเศร้าใจเสียครัน ทุกวันคืนออกคงสักวันลูกใหญ่ หนุ่ยนาจะได้บู
เธอทำใจให้สบายไปเถอะ เธอไม่ต้องกังวลอะไรมากหรอกเดี๋ยวลูกของเราก็กลับมาเอง
แต่ยังทำใจไม่ได้
แล้วคงสักวันลูกชายต้องได้บวชถึงเจ็บปวดอุรา หน่วยนาสุดกว่าคว้า แล้วแต่พรหมจาริกิจชีวิตคืนและตั้งสามจืนไว้สะท่าน โอ้แล้วบ้านคนรวย แล้วบ้านคนรวยตั้งสามจืนไว้สะท่าน โอ้บ้านคนรวย แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก แต่ไม่รู้จะทำยังไง ความรักของแม่ที่มีต่อลูกนั้นเป็นความรักที่บริสุทธิ์ แต่ถ้าลูกแล้วไม่รู้ว่าจะเข้าใจแม่ดังยังไง ลูกคงจะน้อยอกน้อยใจ ที่มาขอพ่อแม่เพื่อที่จะขอบวช แต่ความดีของลูก อุตส่าห์มาบอกให้พ่อให้แม่ได้ดีใจแต่กลับไม่ พ่อห้ามไว้ก็เพราะเหตุผล บางประการซึ่งไม่สามารถที่จะบอกกับลูกได้ นี่แหละครับคือปัญหา เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรก็ติดตามเราชาวคณะต่อมาเถอะครับท่าน ฉากต่อมา เราจะขอนำสายตาท่านผู้ชมที่เคารพให้มาพบกับนายยอดทองและนายแก้ว ทั้งสองคนเป็นเพื่อนที่รักกัน ตื่นเช้ามาก็ต้องมานั่งคุยนั่งปราศัย จิปาถะหลายๆเรื่อง วันนี้ก็มีเรื่องอะไรที่จะปรึกษาหารือ ก็ติดตามเราชาวคณะต่อมาเถอะครับท่าน เราเกิดมาจนมาจางใจไอ้เติงหน้าหน้าไอ้จริง แล้วจนทุกสิ่งนึกยันชด วันนาอดจู ว่าเปรตอะไรแบบนั้น ข้าวก็อดผ้ากะเอกเด็กน้ำคู่นั่นคนว่าช่วยก็ น้ำที่อยู่กะโยกเยก วิเวกใจ ควักกากได้กะลุดยากะลก มันไม่ตั้งหรือไม่หรอก แล้วคนกะตกลังกากะเปิด แล้วเมียกะเกิดไหม9 โมงแต่นะ ลูกกะร้องตองกะเหนื่อยตองมันเหน็ดเหนื่อยใจ จะพึ่งใครก็สุดทน เพราะเราจนทั้งปี ถูกแล้ว ไอ้อย่างนั้นไม่ต้องเล่งแหละตอง นี่ คนเรากันจนนี่มันไม่ต่างกัน ถูกเลย คนถ้าว่า จนเลยยังต่างเลยก็ไม่เรียกว่าคนจนเลยเกี่ยว นั่น คุยบอกมึงอยู่นี่ แต่ว่าไม่พลื้อจัง จึงเราจน หมูจ้ะจึงเราไม่จังก็ไม่พลื้อ แต่อันอดอันไหนแกอดนั่น อดก็ไม่พลื้อเลย จึงอดก็ยังไม่พลื้อ ไม่พลื้อเพื่ออดเวลาเหนื่อย จึงเหนื่อยก็ไม่พลื้อ โอ้กูเล่มยับบาจะแล้วมึง ไม่ใช่บ้าไอ้ทอง มึงนึกป่านนี้มั้งไอ้ตาทอง นี่กูบอกไอ้จู คนเราไอ้ทองที่เกิดมาเป็นคนจนนั่นมึงรู้เสียขันจ้ะ เราไปเอาไว้เลยหนักหน้าเราอันเกิดมามึงคิดได้ก็ว่าคนเราไปตามดวงจ้ะทอง ไปตามดวงเพื่อ <laughs> ดวงเพื่อทองดวงใครดวงมันก็ว่าแล้วดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ดวงแกเป็นไฟต่อชีวิตนั่นก็เรียกว่าดิษดวง โอ้ปะนั้นแล้ว เชื่อกูจ้ะ นี่ทอง มึงไอ้คิดอะไรเลยมากไอ้ทอง มึงเคยแย่นี่สมบัติปัจจตันไอ้นี่ ของเคยอะ ไม่ใช่ของเรา นี่ กางเกงนี่ก็ยังไม่ใช่กางเกงเรา ไม่ใช่กางเกงเราเพราะมันต้องกางเกงเราแหละพอของกูซื้อมากางเกงไอ้ทองปิด กางเกงมึงใช่ อันกางเกงแกมึงนุ่งก็เรียกกางเกงลิงหรอก โอ้กางเกงลิง นี่ โอ้ไม่ใช่ของเราจริงไม่ใช่ฮะ อย่าว่าแต่กางเกงเคยก็ไม่ใช่เคยเรา เคยอะเคยเล่น ก็เคยเล่น นี่จองอยู่ไอ้นุกไปจากคนเรามึงอยากเครียด เชื่อจ้ะ ดีว่าไปบ้ายาเจ็บจิตรู้แล้ว จนไม่ได้กินไปนี่มันกินน้ำกับข้าวดังกับอย่างดีว่านั่นไอ้ตอง เพื่อนไม่ไหวแรงไอ้นู่นร้อยวัน มันหยุดแม่มเหล้าก็ไม่กินยาก็ไม่สูบมันมาต้านจำแต่หันเนี่ยเพื่อนโย แต่สำหรับหมู่เราเปล่าใจ ตุกสำหรับหมู่เราเปล่าเลย ต้องพยายาม พยายามเพื่อพยายาม พยายามทุกแห่งคนจำไว้ได้กินขึ้นมานี่วันนี้เราเหนื่อยไหมจ๊ะ ทุก ถึงเราจำเพื่อให้เราให้เหนื่อย ก็ต้องได้กินจุกเราจึงจำเพื่อได้กิน ก็ต้องพยายาม อัน ต้องพยายามมึงเชื่อกูจะก็ว่าเรื่องความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จย่อมจะอยู่ที่นั่นไม่ใช่ ไม่จริงไม่จริงถ้าแบบนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่อ เรื่องนี้ที่มึงเล่นนี่ไม่จริงเลยกูบอกเนี่ย ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นใช่ไหม โรคเนี่ยกูเล่น และถ้าว่ามึงพยายาม ในสิ่งที่ว่าไม่ถูก พยายามพรือในสิ่งที่ไม่ถูกแต่มันไม่ประสบความสำเร็จเลย พยายามพรือ พยายามพรือก็พยายามว่าเหมือนมึงอยู่ปะนี้ มึงพยายามหา ตีนหูปะนี้มึงหาพบ ฮะตีนหูตีนหูตีนหู โหสะเรยหูหู แต่มึงหาตีนหาพบ มันพยายามหาตีนหูยาวว่าแต่ตีนหูดีนู่กับมึงอย่างงั้นไม่พบ ไม่ต้องหาดีนู่มึงหาเลือดจากกู มึงพยายามเล่ที่ ไม่มีได้กูบอกเลยตอน
เนี่ยต้อง มึงนะ ก็เรียกว่าปันเพื่อตรงคนเราพยายามมันต้องพยายามในสิ่งที่เป็นไปได้ ไม่ใช่พยายามในสิ่งที่เป็นไม่ได้สิ่งที่ไร้สาระนั้นเราไปปรำตัวทำไมได้เลยตรงฮะ นี่มันคือแรกกูจะแรกไอ้ตรง อันนี้วันก่อนไปแกกรมแรงงาน ไปทำเพื่อ กูไปหางานทำเลย ก็ไปถึงให้ก็บอกเลย ว่าเนี่ยผมควรจะทำงานอะไรมั่งบุคลิกปนี้ ถึงเขาว่าเพื่อ ก็ว่าปนี้จ้ะในยุคนี้เศรษฐกิจปนี้ลำบากกัน ทำเมืองชีดแต่จน ทำเมืองชีด ก็ใจกูทำเมืองชีดนะ ก็จำว่าบุคลากรแก่บ้านนั้นยังเคยมั่งกลัวไม่เคยยังแต่เมื่ออันนี้ต้องคนสวยกันเนี่ยวะ ไอ้ทำเมืองชีดไอ้ทำเมืองชีดย้อนกู ว่าจะทำเพื่อผมไม่ใช่เจ้าเก่ง เยี่ยวจุนน้อยมาลงนักหน้าเรื่องทำเมืองชีดก็ว่าไม่ต้องจ่ายทุนเนี่ยต้อง ทำเพื่อเราไม่ต้องจ่ายทุน ก็ เนี่ยเขาบอกกัน ก็ว่าเนี่ยกันแยกกันจนนั้นไม่ต้องทำอะไรจนหน้าห้าเมืองไว้ก่อนห้าเมืองไว้ก่อน ให้ห้าเมืองไว้ก่อน เมืองปันเปลืออันนี้กูจำไว้แล้วเมืองนี่ต้องเลือกเมืองปันเปลือ เอาตีเตียนเตียนหรือว่าเอาตีหลอกหลอกหรือว่าตีกลางเข้าหรือปันเปลือ แกว่าได้พื้นได้พื้น จำเมืองนี้อยู่ข้างในแย่อยู่ข้างในไม่ต้องกลัวเลย ไอ้ดีฮะเมืองกูว่าจะได้เมืองรกแล้วกับตำเปลือ แกว่าปันนี้ตรงถ้าได้เมืองรกแควกก้อนแควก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  แกมาเล่ก้อนเนี่ย ถึงทีนี้แกว่ากันเมื่อเราได้เมืองแล้วทีนี้ถ้าเราไปทำใช่ไหม เราต้องหาว่าเมืองแล้วแล้วตรง <laughs> ได้ว่าเมืองแล้วตรงทีนี้ เพราะว่าได้ว่าเมืองถึงทีนี้กูว่าแล้ววิธีการทำมันปั่นปลื้อก็ว่ากันแยกปกแควกเมืองออกเสียใจตรง ไอ้เอาหัวชีดหัวชีดหัวชีดจังวะ เอาหัวชีดนี่แย่งไปในเมืองแต่ก็ว่าคอยแย่งนะตรง ไอ้ไรเมืองไอ้ไร เมืองชีดนะ ก็ว่าคอยแย่ง แล้วพอวานสักพัก ระบบอัตโนมัติมันเกิดขึ้นนะตรง ปันเรือหัวชีดมันทำการหาเองเลย จังว่าหัวชีดทำการหาเองแต่ว่าตรงนี้ไม่พบทอดหัวชีดออกมาไหม แล้วก็ ใช้หัวชีดลบไปแล้ว ทีนี้หัวชีดก็ทำการหาเราได้ตรงหน้าเราว่าเดี๋ยวอยู่ตรงไหนเดี๋ยวอยู่ตรงไหนแต่เห็นว่าพบแล้วไม่ใช่พอพบแล้วทีนี้น้ำที่อยู่ในหัวชีดยังจะได้ผลกันในเมืองไงตรง
นั่น กูเศร้าว่ะ
ไม่ต้องเช่าวะไอ้ตรงอันนี้กูด่าเร็วเลย ว่าโอ้ ซ้อนในจำเมืองซีดได้ป่ะนี่กรมแรงงานเสียถือแต่รุ่งไอ้ป่ะนี่ก็ไม่เรียกว่าจำเมืองซีดเดินนบไปทำแก่เรื่องแต่กูไม่ทำงานกูไม่ได้นั่น เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับไอ้แก้วเนี่ยพบกันเลย เนี่ยมึงอ่ะ
กูตกงานคน เหม็นไปอยู่ร้านจีนแต่วังวัดโด
ใจมันเพื่อ
มันปั้นเรือ นี่นายทองมาทำมักแกไหม ได้เลยได้เลยลื้ออยู่กับบ้าไปเลยลื้ออยู่กับบ้าไปเลย ว่าผมใส่ใจกลับบ้าน เนื้อไว้ลำบากรถรา ลื้ออยู่กับบ้าอยู่กับบ้า แต่มันได้บ้าอยู่กับบ้า มีไรลื้อกินไปเลยกินไปเลย ยังเต่าได้กินไปเลยกับข้าวปลูกป้าอาหารได้ลื้อกินได้ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเลือดจากว่ากินแล้วเมียว่ากินแล้วลูกว่ากินแล้วลื้อกินไปได้เลย
แต่จึงปัดเปลือ
เรื่องมึงเลยเกี้ยว อันวันนั้นมึงกินเลย ลูกแกเล่แกลูกอ่อนนอนให้ลูกดูดนมอยู่ถึงที่นี่เด็กมันหลับ ใจพอเด็กหลับ ทีนี้ก็ ปากมันหลุดจากนม กูก็เข้าไปถึงกินเลย บอกกองเลือนี่ใช่ไหม ยิกวอกเลยบ้าไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่นั้นเนี่ยต้องไอ้นั่นเรื่องนมเด็กนมเมียมัน เนี่ยมึงไปกินทำเป็นก้องเลือดเหรอ
โอ้เว้นแกว่าของเลือดเลยกินได้เพน
เนี่ยไม่ใช่นะตรง มึงอยากคิดไปแบบนั้น นี่เราคิดหาตังกันว่า ทำพลือก็ได้ให้เราได้ตังกันมา วิชาความรู้เล่นนั่งเล่นนุ่งเล่นอะไรหวาไปแล้วตามเรื่องตามเรา
มึงเล่นเป็นเหรอนั่ง
บายเม็ดนี่แหละหนังแก้ว12น้อย
เฮ้ยนั่งแก้ว12น้อยเลยมึงนะ <laughs> แข่งกับนั่งเจ็ดเอา
เจ็ดน้อย
ลูกทุ่งบันเทิงอ่ะ
เนาะไอ้นั่นน่ะฉันกูแข่งไม่ได้เลย
แข่งกับนั่งสุทิพย์เอาเว้ย
สุทิพย์นี่นะ
ลูกทุ่งบันเทิงอ่ะ
อ๋อไอ้นั่นเพื่อนเราไม่แข่งกันเลย
แข่งกับนั่งเอิบหน่อยยอดคุณพลเอา
ไม่ได้ไอ้นั่นผีบ้าแข่งถือ
แต่มึงแข่งกับใครมึง
แข่งกับมึง
เอาแข่งกัน แต่แข่งกับกูกูไปเลยกูนั่งแขกนั่งแขกนี่เลยจ้ะอย่านั่งแขกนะยอดทองนี่ มึงรู้จักด้วยกัน เออ โอ้ไม่ใจต้องเปล่งบอก แม่ขึ้นซื้อเลวนั่น อ๋อนึกออกเลย ตะลุงโตโปเชเดบังโล
อะไรหนังแขก นี่หนังแขก <laughs> อย่ามึงไปได้มาแต่น้อยหลายตรง
กูไปอยู่ปัตตานีพักหนึ่งละมัน ไปทำเพื่อ
ฮะมึงไปทำไรปัตตานี
เที่ยวกูเลย เนี่ยเล่นกินกูเลย ตอนนู้น บ้านเราไม่เลวเล่นมึง ได้ไปอยู่ปลานู้นมันเลว
มึงอยู่ได้ปลื้อเล่นไปอยู่ปลานู้น
โอ้ไม่ปลานู้นก็ไม่ใจกินกันเล่น
ใช่ พี่น้องก็เลย
ไปเล่ตาบ้านเรือนยังต้องรำเล่น
<laughs> จริงอ่ะตรง
เพลงนั้นมันก็ได้ยินเลย ชมยง เจ้าคงเลยไม่เคยเห็นเล่น ถึงน้องเลยเป็นสาวจอมแก่น เรื่องเล่นน้องคงสงสัย เล่นใต้ มากกว่าเล่นภาคไหนๆถ้าน้องไปเที่ยวเมืองใต้เล่นมากมายกว่าเล่นภาคกลาง ปัตตานี สตูลเล่นยะลา ที่นั่นแหละมีเล่นมากกว่าแต่ว่าและก็ไม่ค่อยกิน ปักใต้เรา มากมายและด้วยเล่นหัวปิ้น
โอ้พ่อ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  กูเชื่อ750 โลมึง โอ้อันมึงไปเจอปลำอยู่ปลานูนะ
ปลำอยู่ปลานูเนี่ยกูไปปลำไปหัดนั่งมากันหรอก นี่แหละสิทธิ์นั่งเดเม่ <laughs> เดเม่แต่ลุงส่งภาษาดีแล้วกูไปหัดที่ได้ยศโตกันที่นั่งเดเม่กูบอกเนี่ย อันนั่งเดลอนเดลอนเดลอนรุ่นเดียวกันนะครับกู กูไปหัดฟังแล้วเหมือนเดลอนเมียสวยกูบอกเนี่ย
น้อยมึงว่าได้จริงอ่ะตรง แล้วมึงแปลได้ไหม ไอ้บายบาย มึงรู้ควังนี่ กูรู้ควัง น้อยลองว่าเลยที่
ตะลุงโตโปเชเดบังโล
จะแปลว่าเพื่อ
ตะลุงโตโปเชเดบังโลเดแปลว่าน้องน้องเจ้าน้องเจ้าบังโลเลย
โอ้ปะนั้นแล้ว
ตะลุงโตโปเชเดบังโลปีนะโนเก่งเพ อีเมละ
ว้า ร้อยแล้วอยากจะนั่ง <laughs> ก้าวกันแล้วลูกไอ้กูเดี๋ยวนี้ ว่าต่อไปต้องว่าต่อไปกูนับจบใจเรียนแล้ว ว่าไม่ต้องว่าไม่
ตะลุงโตโปเชเดบังโลปีนะโนเก่งเพ อีเมละ บูดูเดเจโซโมกัปปะ บยีดะมานิไปติโต
แม่ไม่ได้ของมัน <laughs> ว่าต่อไปว่าต่อไป
เรือก่อนและแม่ยี่มีตู้เซฟ ปะไอเย็บออกไม่อยู่ในโปะ
ยังโปกันแล้วนะยังเปียงกู
มาไอรินชอบใจหัวไม่มโรค่ายบังโบยีระปัตตานี
ว้า อยากแม่ได้แรงอกจริงกว่าป้า จึงใจลาทีนี้ เรือก็เละรุ่นตายด้วยบังชะโอ้ร้อยกับคนรุ่นนั้นอยากแม่ ว่าไม่ว่าไม่ เรือก็เละรุ่นตายด้วยบังชะเข้มปะทะกับพายุ อาซูมิวะ เห็นไหมมาซูมิเนอะพายุมาแต่ญี่ปุ่นนู่นก็มึงนะ โอ้ร้อยเลย ว่าต่อไปต้องว่าต่อไป ปกก็หักเรือก็แหก หัวปักชี ดอกกะพิลูละเคยปะลุดอ๋อแหงได้ นี่แกมาตั้งจริงว่าเดือด นี่มึงไปหัดมาแต่น้อยไอ้ทองโอ้ไม่กูจริงนั่งแกกบ้ากูชอบกับนั่ง กูมาขึ้น กูได้คุณ กูมาก็ น่ารักตักที อันถ้ารับมันคิดกี่ทางรัก